สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆนะครับที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามจ้า นะครับ วันนี้นะนี่นะครับ ดีว่านะครับวันนี้ก็ได้รับของขวัญแล้วนะครับผมสำหรับน้องทองสร้อย นะครับผมอันนี้เป็นน้องทองสร้อยนะครับที่เพื่อนๆนะครับอาจจะเคยติดตามกัน นะครับผมจากเมื่อครั้งก่อนนะครับนี่ตัวนี้ที่ไก่แจ้บ้านบังลิกนะครับผม ก็เคยบอกนะครับว่าอันนี้พระเอกหนังเลย นะครับผม ก็เคยเข้าฉากหนังหลายหลายเรื่อง <laughs> หลายเรื่องนะครับหนังสือพระก็มีนะจ๊ะนี่หน้าตาหล่อๆหนังสือพระนะครับไก่บางนะครับผม นี่นะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะจ๊ะ <laughs> เอาหนูจะไปไหนนะครับก็ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวไปตามก่อนแหมเหมือนหิวกับข้าวหิวข้าวหรือเปล่านะจ๊ะ นี่นะครับพอดีว่านะครับผมมีผู้ใหญ่ใจดีนะครับจากบุรีรัมย์นะจ๊ะ จากบุรีรัมย์นะครับแต่ว่าพี่เขาไม่เอ่ยนามนะจ๊ะ จากบุรีรัมย์บางก็ยังไม่รู้เลยนะ <laughs> ว่าชื่ออะไรครับนี่มอบของขวัญให้น้องทองสร้อยนะจ๊ะนี่ นะครับนี่น้องทองสร้อยหนูมีของขวัญเล่นแล้วนะครับผม หนูมีของขวัญเล่นแล้วนะครับผม ก็ขอขอบคุณมากเลยหนูจะเดินไปไหน <laughs> นะครับผม นี่ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้จากบุรีรัมย์นะจ๊ะ จากบุรีรัมย์ นะครับก็นี่เลยนะครับขอกราบขอบพระคุณอย่างมากนะครับก็แฟนคลับนะครับของ น้องทองสร้อยนะครับรวมถึงแฟนคลับไก่แจ้บ้านบังลิกก็ บังลิกนะครับก็ขอขอบคุณหลายๆ นะครับขอขอบคุณหลายๆกับ ของขวัญทุกๆท่านเลยนะครับที่ใจดีนะครับนึกถึงตลอดเวลา นะครับผม ทองสร้อยลูกหลานนะก็ กระจายไปอยู่ตามบ้านเพื่อนๆกันหลายบ้านละ นะครับผมแต่ว่า ระดับพ่อพันธุ์นี่ ไม่ไปไม่ให้ไป นะครับผมไม่ให้ไป โอเคนี่นะครับ นี่ครับเนี่ยทองสร้อยเสน่ห์ของน้องทองสร้อย นะครับก็จะเชื่องๆนะครับเชื่องๆน่ารักน่ารัก นะครับผมตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ย น่าหล่อนะครับ ไม่เคยที่จะขี้เหร่เลยเหมือนตัวอื่น <laughs> นะครับตัวอื่นบางทีนี่ป่วยไข้นะก็หน้าตาทรุดโทรมนะครับแต่นี่ ไม่เลยไม่เลยนะจ๊ะ ไม่เลย ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะครับจากบุรีรัมย์ นี่ ทองสร้อยนะขอบคุณก่อนขอบคุณครับขอบคุณครับก็ขอขอบคุณมากมายนะครับผม ไก่แจ้บังลิกก็ ไม่มีอะไรจะตอบแทนนะครับนอกเหนือจากว่ามอบสิ่งดีๆให้กับ ผู้ที่ชื่นชอบและหลงใหลในไก่แจ้สวยงามตลอดเวลา นะครับผมก็ติดตามได้ที่เพจไก่แจ้บ้านบังลิกนะครับ ก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับพ่อทองสร้อย นะครับก็ ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะอีกครั้งหนึ่งหนูผลิตลูกเยอะๆนะครับผมและเผื่อมี ผู้ใหญ่ใจดีที่บุรีรัมย์ <laughs> นะครับจะขอมา ชมนะขอมาชมพ่อๆลูกๆลูกหลาน <laughs> โอเคนะครับไก่แจ้บังลิกก็ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า บ๊ายบาย